อาจารย์เลือกใช้ชามะนาวปรุงสำเร็จชนิดผงตราโซเล่คาเฟ่นะคะ สะดวกชงง่าย เปรี้ยวหวานเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ หน้าตาก็ดูดีนะคะ สวยงามอร่อยมากๆกับเมนูที่มีชื่อว่า เลมอนที สตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อป ค่ะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้ค่ะ มาทำเมนูชามะนาวให้มีเสน่ห์และน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่า เลมอนที สตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อป ค่ะ มาแล้วนะคะกับเมนูที่อาจารย์ชอบแล้วก็อร่อยมากทานแล้วสดชื่นค่ะ นั่นคือเมนู เลมอนที สตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อป นะคะ ตัวนี้ทำง่ายค่ะ แล้วก็อร่อยขายดีด้วยนะคะ อาจารย์เลือกใช้สตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อปตราฉวนใต้นะคะ หวานหอมระเบิดในปากเคี้ยวสนุกค่ะ ใส่ลงไป ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ตักไปพร้อมกับเนื้อและน้ำไปเลยนะคะ อาจารย์ใส่น้ำร้อนก่อนลงไปในแก้วนะคะ ที่เป็นถ้วยตวงหรือคนส่วนผสมได้นะคะ ใช้น้ำร้อน สอง ออนซ์หรือ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็อาจารย์เลือกใช้ชามะนาวปรุงสำเร็จชนิดผงตราโซเล่คาเฟ่นะคะ สามสิบ กรัมค่ะ สะดวกชงง่าย สดชื่น เปรี้ยวหวานเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ ตัวนี้ละลายง่ายด้วยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำดื่มอุณหภูมิปกติหรือน้ำเย็นนะคะ อีก สาม ออนซ์เพื่อลดความร้อนนะคะ ห้ามใช้น้ำร้อน ห้า ออนซ์ทีเดียว เพราะว่ามันจะร้อนเกินไปค่ะทำให้น้ำแข็งละลายนะคะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์จะใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปในแก้วเสิร์ฟแล้วนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ เมนูนี้ เพราะว่ามันสดชื่นนะคะ ยิ่งบ้านเราร้อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายมากเห็นไหมคะ เราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อปตราฉวนใต้นะคะ อาจารย์ใช้ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ข้างล่าง ยี่สิบห้า กรัม ข้างบนก็ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ตกแต่งความสวยงามค่ะ มะนาวนะคะ ต้องใช้มะนาวสดนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆ หน้าตาก็ดูดีนะคะ สวยงาม แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆ กับเมนูที่มีชื่อว่า เลมอนที สตรอเบอรี่เจลลี่ป๊อป ค่ะ